สภาพไป่ ทาคน ติดคุก 3 เดือน ป่วยหนัก ขอมารักษาตัวที่ไทย อัปเดตชีวิตไป่ ทาคน หลังติดคุกร่วม 3 เดือน ครอบครัวเจรจาขอมารักษาตัวที่ไทย อัปเดตชีวิตล่าสุดของนายแบบดังชาวพม่า ไป่ ทาคน หลังติดคุกมานานร่วม 3 เดือน เผยเจ้าตัวพยายามหนีมาไทย ผ่านช่องทางทางธรรมชาติก่อนถูกจับ ด้านคนใกล้ตัวแจ้งข่าวถูกตัดสินจำคุก 7 ปี แค่ข่าวลือ ขณะที่ครอบครัวเร่งเจรจาขอปล่อยตัวกลับมารักษาอาการป่วยที่ไทย เป็นข่าวที่ชาวไทยให้ความสนใจไม่น้อยเลยล่ะค่ะสำหรับเรื่องราวของนายแบบคนดังชาวพม่า ไป่ ทาคน หลังจากที่เจ้าตัวนั้นถูกรัฐบาลทหารพม่าจับกุมตัวไปตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะ จากกรณีที่ได้ออกมาเคลื่อนไหวต่อต้านในประเทศ โดยก่อนหน้านี้ในสังคมออนไลน์ก็ได้มีการเผยแพร่ภาพที่ระบุว่า เป็นเจ้าตัวในสภาพร่างที่ทรุดโทรมออกมา นอกจากนี้ยังมีข่าวลือออกมาว่า รัฐบาลพม่านั้นได้ตัดสินจำคุกเจ้าตัวเป็นเวลานานถึง 7 ปีเลยทีเดียวค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ล่าสุดทีมข่าวได้ตรวจสอบไปยังคนใกล้ชิดของเจ้าตัว ก็ได้พบคำตอบว่าขณะนี้นายแบบดังชาวพม่านี้ยังติดคุกอยู่ ในข้อหาชุมนุมเกิน 10 คน โดยติดคุกมานานร่วม 3 เดือนแล้วค่ะ ส่วนที่มีข่าวว่าเจ้าตัวถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลา 7 ปีนั้น ไม่ใช่เรื่องจริง เป็นเพียงข่าวลือเท่านั้น ทั้งนี้แหล่งข่าวยังระบุด้วยว่าก่อนหน้าที่จะถูกเจ้าหน้าที่จับกุมตัวนั้น ทางด้านของนายแบบหนุ่มได้พยายามหลบหนีข้ามแดนมายังฝั่งไทยทางแม่น้ำสาละวิน ทว่าระหว่างที่หลบอยู่ในป่าเพื่อรอคนมารับนั้น เจ้าตัวได้เกิดอาการล้มป่วยลงเสียก่อน จึงตัดสินใจกลับไปย่างกุ้งก่อนและถูกจับในที่สุดสำหรับสภาพร่างกายโดยรวมแหล่งข่าวเผยว่า นายแบบชาวพม่าคนนี้ยังคงมีอาการไม่สบายอยู่ เพราะมีโรคประจำตัวทั้งหอบหืด หายใจไม่ออก รวมถึงอาการข้อเท้าอักเสบด้วยค่ะ ซึ่งอาการข้อเท้าอักเสบนั้น เจ้าตัวเคยได้มารับการผ่าตัดในเมืองไทยแล้วครั้งหนึ่งค่ะ โดยถึงตอนนี้ทางด้านครอบครัวของนายแบบดังเองก็พยายามที่จะเจรจากับรัฐบาลอยู่ เพื่อขอให้ปล่อยตัวนายแบบหนุ่ม เพื่อที่จะพาเจ้าตัวนั้นมารักษาตัวที่เมืองไทยต่อไป ทั้งนี้ไป่ ทาคน เริ่มเป็นที่รู้จักมาในวงกว้างผ่านสื่อสังคมออนไลน์ เมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้ว ก่อนที่เจ้าตัวจะมีโอกาสเข้ามาทำงานในเมืองไทย กระทั่งมีคนไทยหลายคนนั้นให้ความสนใจติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าตัวอย่างต่อเนื่อง และถ้าหากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรนั้น ทางเราจะรีบอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบเลยล่ะค่ะ